大家好，今天我们来学习打招呼。สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูเกตค่ะจะมาสอนคำศัพท์ภาษาจีนนะคะ เรื่องคำทักทายนะคะคำทักทายในชีวิตประจำวันนะคะ ทั้งหมด เก้า คำค่ะวันนี้ คำแรกนะคะ เจอกันบ่อยอยู่แล้ว คำแรกอ่านว่าหนีเหาหนีเหาคำที่สองค่ะหนีเมิ่นเหาหนีเมิ่นเหาสวัสดีพวกคุณค่ะ คำที่สามต้าเจียเหาต้าเจียเหาแปลว่าสวัสดีทุกคนนะคะ คำที่สี่ค่ะเหล่าชื่อเหาเหล่าชื่อเหาแปลว่าสวัสดีคุณครูค่ะ คำที่ห้า เจ้าช่างเหาเจ้าช่างเหาแปลว่าสวัสดีตอนเช้าค่ะ คำที่หกเสี่ยวหูเหาเสี่ยวหูเหาสวัสดีตอนบ่ายค่ะ คำที่เจ็ดหวานช่างเหาหวานช่างเหาสวัสดีตอนเย็น คำที่แปดปาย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 แปลว่าบายบายนะคะ และคำสุดท้ายค่ะจ่ายเจียนจ่ายเจียนแปลว่าแล้วพบกันใหม่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูพินอินนะคะ พินอิน การอ่านพินอินของคำศัพท์แต่ละคำนี้นะคะ เอ่อ เรื่องพินอินครูเกตเคยสอนเมื่อสัปดาห์ก่อนๆหน้านี้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันค่ะ คำว่าหนีหาว ตัว N ก็คือนอหนู ตัว I ก็คือสระอี เวลาผัน อันนี้เดี๋ยวครูเกตเขียนไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้คือเสียงวรรณยุกต์จีนนะคะ มีเสียงสามัญ จัตวา จัตวา เอก แล้วก็โทค่ะ เวลาเราผันในหัวก็นีใช่ไหม นีหนีหนี อ่า นีหนีหนี H A O ตัว H เท่ากับฮอนกฮูก A O สระอาวใช่ไหม ก็ตัดออ่างทิ้ง how ผันไปเสียงที่สามค่ะ how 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 โอเค แต่กฎครั้งที่แล้วครูเกตเคยบอกกฎไปแล้ว เมื่อเสียงสามกับเสียงสามมาเจอกัน ให้อ่านเป็นเสียงสองกับเสียงสาม จากหนีหาวก็กลายเป็นหนีห่าวนะคะ คำนี้อ่านว่าหนีห่าว หนีแปลว่าคุณ เนาะ ห่าวแปลว่าดีอ่ะดีค่ะคุณอะไรอย่างเงี้ยดีค่ะคุณก็คือนี่ห่าวสวัสดี ต่อมา หนี่เหมือนกัน หอนออีหนีเมฆหนี่เห็นไหมคะหนี่แปลว่าคุณเหมือนกันคำว่าเมินนะคะนักเรียนดูนะคำว่าเมิน เมินแปลว่าพวก พวกนั่นเองอ่าพวกคุณพวกเราพวกฉันอะไรอย่างนี้อ่า ก็จะเป็นเมินแปลว่าเมินอันนี้ตัว M เนาะมอม้าเมินตัว E กับ N สระเอินอ่ะหนีเมินหาวเหมือนเดิม ต่อมาคำที่สามค่ะ ต้าเจียหาวต้าเจียหาวคำว่าต้าตัวนี้ ต่อเอ้ยตัว D เท่ากับต่อเต่าตัว A สระอา เสียงที่สี่ก็คือไม้โท ต้า ตัว J ก็คือจอจาน ไอ เอ ก็คือสระเอียนักเรียนสามารถนำใบความรู้ขึ้นมาดูประกอบได้นะคะเพราะว่าครูเกตกำลังอธิบายว่าพินอินตัวนี้มาจากไหนมาจากไหนเพื่อที่นักเรียนจะได้นำไปอ่านคำศัพท์ภาษาจีนตัวอื่นที่เวลานักเรียนเห็นพินอินของมันอย่างเงี้ยค่ะนักเรียนก็สามารถอ่านออกได้เลยเนาะต้าเจีย หาว ต่อมา คำที่สี่น่าจะเจอบ่อยแล้วเหล่าชื่อหาวเหล่าชื่อหาวอ่าตัวนี้ เหล่าซื้อก็คือคุณครูเหล่าซื้อก็ได้เหล่าชื่อก็ได้ได้หมดเลยค่ะเอาให้นักเรียน ออกเสียงกันบ่อยๆนะคะอืมได้หมดเลยเหล่า ถ้าปกติก็คือลาวเนาะ L ก็คือตัวลอลิง เอ โอ ก็สระอาวตัดเอาอ่างทิ้งใส่ลอลิงก็เป็นลาวลาวหลาวหลาวหอลาวหลาวเมฆหลาว ลาวก็ได้เหล่าก็ได้นะคะ ซือ อันนี้ครูเกดเคยบอกแล้วว่าอ่าดูตรงนี้นะคะเป็นทริค เอ่อบรรทัด ที่เป็น S H C H Z H แล้วก็ R บวกกับตัว I นะคะสระ ที่เป็นตัว I ในภาษาอังกฤษก็คือสระ E เนาะสระ E ในภาษาจีนเนี่ย จะต้องออกเสียงเหมือนเดิม ออกเสียง ตัวมันเอง อย่างในใบความรู้ครูเกดบอกว่า Z H อ่านว่า Z H อ่านว่าอะไรคะ G ใช่ไหมเวลาบวกกับ I ก็อืม Z H I ก็คืออ่านว่า G ได้ไหมคะแบบนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็อ่านว่าเหล่าซื่อ เหล่าซื่อเหา สวัสดีคุณครูต่อมา เจ้าช่างหาว เจ้าช่างหาวคำว่าเจ้านะคะนักเรียนคำว่าเจ้าแปลว่าเช้า เจ้าแปลว่าเช้า อันนี้มันจะเป็น ช่วงเวลาและเห็นไหมเป็นช่วงเวลา คำว่า เจ้าช่าง เจ้าแปลว่าเช้า คำเดียวแปลว่าเช้า เจ้าช่าง อันนี้ ก็คือจอจานเนาะ Z ตัวจอจาน A O ก็คือสระอาว เสียงที่สามก็คือไม้เอก เนาะ ช่าง S H ก็คือซอโซ่ A N G สระอาง เสียงโทไม้เอก เจ้าช่างหาว เจ้าช่างหาว สวัสดีตอนเช้า ต่อมา เสี่ยวอูหาว เสี่ยวอูหาว อันนี้ตัว X ก็คือ ซอโซ่ I A สระเอีย อันนี้เสียงที่สี่ก็คือเสี่ย ไม้โทเนาะ ไม้โท เสี่ยอู เอามิว หาว เสี่ยวเสี่ยวอู ได้หมดเลย ต่อมา หวานช่างหาว หวาน ตัว W ใช่ไหมคะครูเกตทำไมในครูเกตในใบความรู้ครูเกตบอกว่าตัว W เนี่ยอ่านว่า U ใช่ไหมถ้าให้ง่ายๆเลยก็วอแหวนก็ได้เนาะวอแหวนก็ได้ W A N A N สระอ่านใช่ไหมอ่านตัดออ่างทิ้ง ก็เหลือ สระอากับนอหนู ไม้เอก วานครูเกตบอกว่าวาน มันผันใช่ไหมผัน วาน พอเสียงสองเป็นอะไร หวานเสียงสาม หวานเสียงสี่ เสียงสี่อาจจะเป็นหวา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 นอันนี้ หวานหอวออานอหวานไม่เอกหวาน ลบก่อนลบก่อน หวานอันนี้ช่างเหมือนเดิม หวานช่างหาวต่อมาคำที่แปดค่ะ ปลายปลายอ่าจะเป็นคำทับศัพท์นะคะคำทับศัพท์เลย B ก็คือปอปาเนาะ A I สระอาย อันนี้เสียงนี้ก็คือเสียงสามัญเนาะเสียงสามัญ ก็ปลายปลายเหมือนกันปลายปลายแปลว่าบายบายคำนี้ง่ายมากเลยนะให้นักเรียนจำให้ได้นะคะและคำสุดท้ายค่ะ ใจเจียน ใจเจียน คำว่าใจเจียนนักเรียนจะพูดกับครูเกตบ่อยๆใช่ไหมอ่า เวลาเราทำความเคารพใช่ไหม เซี่ยเซี่ยเหล่าชื่อเหล่าชื่อใจเจียนอ่ะเหล่าชื่อใจเจียนก็เหล่าชื่อแปลว่าคุณครูใจเจียนแปลว่าแล้วพบกันใหม่ใช่ไหมใจเจียนตัว Z นะคะตัว Z ก็คือจอจาน A I สระ I เสียงที่สี่ก็คือไม่โท ตัว J เหมือนเดิมก็สระเอเหมือนกัน เอ้ย ตัวจอจานเหมือนกัน I A N ก็คือสระเอียน เสียงที่สี่ก็คือไม้โท รวมกันก็คือใจเจียน อ่า ใจเจียนแปลว่าแล้วพบกันใหม่ อ่า ให้นักเรียนนะคะ จดจำคำอ่านให้ได้มากที่สุดเนาะ และเดี๋ยวเรามาสอบเขียนศัพท์ แล้วก็สอบพูดนะคะ เป็นบทสนทนานะคะ เมื่อเปิดเทอมนะคะ วันนี้มี เก้า คำครูเกตฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ ใจเจียน บ๊ายบาย